สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเรื่อง รถ Daihatsu Mira ที่เอาไปทำที่อู่หน่อยนะครับ ก็ รวมเวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสามเดือนนะครับ ก็ทำไปหลายอย่างมาก เพราะว่าผม บอกให้พี่เขาเก็บงานให้หน่อย ตรงไหนไม่ดีก็เปลี่ยนเลยครับ แล้วก็ ซ่อมไปก็เปลี่ยนไปเจออาการใหม่เรื่อยๆก็เลย สั่งให้แกเก็บงานไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือเก็บงานอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า มีรายการอะไรบ้างที่ทำไปนะครับ อันดับแรกก็คือแตรไม่ดังนะครับ ก็เปลี่ยนแตรไป แล้วก็ เกจวัดความร้อนเรือนไมล์นะครับ เซ็นเซอร์ความร้อนไม่ดีก็เปลี่ยน เปลี่ยนคอมแอร์ โชคหน้าหนึ่งคู่ กระปุกฉีดน้ำก็เก่าจนแตกแล้วก็เลยเปลี่ยน แล้วก็ยางกระจกฝาท้าย รอบคันนะครับ แล้วก็ มีชุดยกเลี้ยวครอบคอที่เปลี่ยนไป แล้วก็สายไฟเดินใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็มี หม้อน้ำ ยางแท่นเกียร์ สายพานหน้าเครื่อง เบลต์ ก็คือตัวล็อกตัวล็อกเบลต์นะครับ แล้วก็มีไดชาร์จเปลี่ยนใหม่ เนื่องจากว่า ตัวเดิมไม่ค่อยชาร์จนะครับ แล้วก็มีจานจ่าย แล้วก็มีหม้อลมเบรกนะครับ ก็เกียร์มันมีเสียงดังนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ทั้งลูกเลย ราคาไม่แพงครับ ประมาณ สองพัน บาท แล้วก็มีเปลี่ยนสายน้ำมันใหม่หมดเลย แล้วก็แล้วก็มีเปลี่ยนยาง แล้วก็ ล้อแม็กขายไปเอาใส่ล้อกระทะแบบเดิมๆนะครับ พี่เขาบอกว่าอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็น่าจะเสร็จแล้ว รวมๆตอนนี้ก็หมดไปประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชม คลิปถัดไปนะครับว่า เราจะได้รถกันหรือยัง <laughs> เพราะว่า ผม ถ้าอันไหนพี่เขาเจออาการอันไหนไม่ดีผมก็ให้เขาเช็คซ่อมเปลี่ยนให้ จะได้จบทีเดียวนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ